การเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับโทรศัพท์ที่เป็น iPhone นะคะ ให้ไปที่คำสั่งบลูทูธค่ะ กดเครื่องหมายเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วบนตัวเครื่องวิทยุนะคะ ให้ทำการเปิดขึ้นมา แล้วก็เชื่อมคำสั่งบลูทูธค่ะ บนหน้าจอจะเป็นสีฟ้า กดคำว่าเชื่อมต่อนะคะ ตัวเครื่องจะใช้คำว่า Alpha Acoustic บน iPhone ของเราจะหาตัวเครื่องที่ชื่อว่า Alpha Acoustic นะคะใช่ค่ะ อันแรกก็ได้ค่ะ แล้วก็ pair นะคะ จะเป็นการจับคู่บนตัวเครื่องก็จะถามเหมือนกันนะคะ ว่าเราต้องการ confirm หรือเปล่าก็ตอบ confirm ค่ะ ถ้าเชื่อมต่อเรียบร้อยจะมีชื่ออุปกรณ์ของเรานะคะ แบบนี้ค่ะนะคะ อันนี้เชื่อมไว้แล้วนะคะ บนมือถือของเราก็เช่นกันนะคะ ก็จะมีคำว่า Alpha Acoustic ตัวนี้นะคะ จะขึ้น Connected อยู่ หลังจากนั้นนะคะ เรารอแป๊บหนึ่งระบบจะขึ้น Apple CarPlay ให้แบบอัตโนมัตินะคะ ให้เราทำการเชื่อมต่อเนี่ยค่ะ จะขึ้นคำว่า Apple CarPlay กำลังเชื่อมต่อ มือถือจะขึ้นคำว่า Use CarPlay นะคะ ให้เราติ๊กคำว่า Use CarPlay นะคะ จากนั้นให้รอสักครู่หนึ่งนะคะ ตัวเครื่องจะทำการดึงข้อมูลแล้วก็sync ข้อมูลของ Apple ขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เป็นระบบของ iPhone เท่านั้นนะคะ ก็คือจะมีทั้งแผนที่การคุยโทรศัพท์ ฟังเพลงนะคะ เราสามารถใช้ Google Map นะคะ บนนี้ได้เลย อย่างเช่นในคำว่า Search นะคะ สถานที่ที่เราเพิ่งไป สมมุติเรากดตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้เราสามารถดึงข้อมูลเข้าไปได้เลยนะคะ ถ้าเราตั้งค่าของแผนที่ไว้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งการเปิดแอปพวก Spotify นะคะ เราสามารถดึงเพลง playlist ที่เราชอบนะคะ ขออนุญาตลองกดหนึ่งอันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเพลงที่ขึ้นมาให้นะคะ ก็ถ้าเรามีตัวบัญชี พอดีอันนี้เดี๋ยวเราต้อง sign in ก่อนนะคะ ถ้ามีตัวบัญชีทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นมาได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าแรกของ Apple CarPlay ทั้งหมดนะคะ ถ้าต้องการออกให้สไลด์ลงมานิดนึง กดปุ่มวงกลม ตัวนี้ก็จะเป็นการออกจาก Apple CarPlay นะคะ